ปุ๊กลุกจ่อเอาผิดสื่อเพจใดทำเสียหายขอยื่นคำขาด จากกรณีข่าวที่มีชื่อของนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ไปเกี่ยวข้องกับยาสมุนไพรยี่ห้อหนึ่ง ก่อนในเวลาต่อมาปุ๊กลุกได้ออกมาชี้แจงว่า จากข่าวที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิดของทางบริษัท และปุ๊กลุกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ทางบริษัทจะออกมาชี้แจงเร็วๆนี้ แต่ล่าสุดยังมีหลายๆสื่อนำเสนอผิดประเด็น จนทำให้เธอเสียหาย งานนี้ปุ๊กลุกก็ไม่นิ่งนอนใจออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยระบุว่า เนื่องจากทีมทนายความส่วนตัวมองเห็นว่ามีการพาดหัวข่าวในหลายๆสำนัก ทำให้เกิดความเข้าใจผิดมากมายต่อปุ๊กลุก จึงขอความกรุณาสำนักสื่อใดที่ลงพาดหัวข่าวว่าปุ๊กลุกขายยาปลอม หรือยาผิดกฎหมาย ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ขอความกรุณาสำนักสื่อทุกสื่อและเพจการติดต่อ การแชร์หรือการโพสต์ใดๆก็ตาม ลบหรือแก้ไขข้อความดังกล่าวภายในวันที่ เก้า กันยายนนี้ หากสำนักสื่อเพจการแชร์ หรือการโพสต์ใดๆไม่แก้ไขหรือลบ ปุ๊กลุกมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ